สวัสดีครับพบกับครูแป๊บในช่องคณิตสกิดต่อมครับวันนี้ครูแป๊บนำข้อสอบดีๆมาฝากเด็กๆป .4 5 6 ที่กำลังจะเตรียมสอบเข้าม.1 กันนะครับ วันนี้นำเรื่องของโจทย์หรมครนครับห้ามเรียนมากแล้วก็ควรเรียนน้อยๆ <laughs> มาฝากพวกเราทุกคนนะครับเรื่องหรมกับครนก็เป็นเนื้อหาป .6 ที่ถือว่านำมาสามารถออกข้อสอบได้ในทุกข้อสอบการแข่งขันของเด็กชั้นม.1 วันนี้ครูแป๊บจะนำเทคนิคดีๆมาฝากกัน เดี๋ยวข้อนี้นะครับได้นำเอาทั้งหรมและครนมาอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันเลยจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ โจทย์บอกว่า A นะครับเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดเลยที่นำไปหาร79และ127แล้วเหลือเศษ7เท่ากัน ส่วน B นะครับเป็นจำนวนนับ3หลักที่น้อยที่สุดเลยครับที่หารด้วยเลข5เลข12เลข15แล้วเหลือเศษ3เท่ากันเขาให้เราเอาค่าของ B ไปลบกับค่าของ A นั่นเอง จะเห็นว่าข้อนี้นะครับมี keyword สำคัญที่เด็กๆน่าจะพอมองออกว่าเป็นเรื่องครนหรมนั่นก็คือข้อนี้เขาพูดถึงจำนวนนับที่มากที่สุดเห็นไหมครับ ที่นำไปหารเลขนี้เห็นไหมครับมี keyword ตัวนี้เสร็จปุ๊บมี keyword ตัวนี้เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าอ๋อตัวนี้คำว่ามากที่สุดในที่นี้ก็คือมอม้าส่วนหารก็คือหอของเราเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้จึงเป็นเรื่องของหอมลแห่หอรอมห้ามเรียนมากนั่นเองให้เรียนน้อยๆนะ <laughs> โอเคนะครับทีนี้การหาค่าของหรมเด็กๆน่าจะพอรู้เนาะนะครับใครที่อ่านหนังสือหรือทบทวนมาแล้วน่าจะพอทำได้แต่ประเด็นสำคัญของข้อนี้ก็คือเขามีห้อยตัวนี้ไว้ว่าจะต้องเหลือเศษเท่ากันด้วยนะตัวเลขที่นำมาหารเลข79กับเลข127เนี่ยจะต้องเหลือเศษเท่ากันด้วยความยากของมันคือเหลือเศษเท่ากันนี่แหละบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอโจทย์แบบนี้ก็อาจจะเขวได้นะฮะเอ๊ะมันทำยังไงนะฮะครูแป๊บครับวันนี้เดี๋ยวลองดูกันนะครับเด็กๆถ้าเป็นหรมเนี่ยลักษณะของมันให้เราดอกจันไว้ 4,000 ดอกเลยนะฮะเดี๋ยวครูแป๊บวาดรูปดอกก่อนนี่คือดอกแล้วก็วาดรูปจัน <laughs> ดอกจันไว้นะครับว่าดอกจันข้อนี้ก็คือถ้าจะหาหรมโดยให้เศษมันเท่ากันแล้วต้องเป็นเศษ7เท่ากัน เราจะต้องใช้วิธีการก็คือนำเอาตัวเลขที่โจทย์ให้มาลบเศษออกไปก่อนครับมันถึงจะทำให้เราหารได้ลงตัวถูกต้องไหมโจทย์อยากได้เศษ7เพราะฉะนั้นเราเอา7มาลบก่อนเลยเพื่ออะไรครับเพื่อให้เศษมันหายไปเราจะได้หารได้อย่างลงตัว และทีนี้เราค่อยพิจารณาต่อ ว่าตัวเลขตัวนั้นคือใครประมาณนี้นะครับดังนั้นลบ7แล้วจะเหลือ72ครับ อีกหนึ่งตัวก็คือเอา127นะครับมาลบออกด้วย7เหมือนกันไม่อยากให้เหลือเศษดีนะโจทย์บอกว่าอยากให้เหลือเศษ7ใช่ไหมเราเอา7มาลบก่อนเลยเพื่อที่จะทำให้มันหารลงตัวเมื่อใดก็ตามที่เราหาหรมตัวนั้นได้และตัวที่เราต้องการมันก็จะกลายเป็นตัวที่เศษ7โดยปริยายนั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ72กับ120 72กับ120หมายถึงว่าจะเป็นตัวที่เราเอามาหาหรมนั่นเองนะครับ จำวิธีการหาหรมได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวครูแป๊บพาเราเขียนตัวเลขไว้นะครับเอามาหารในลักษณะการฮันโซ <laughs> การหารสั้นนั่นเองนะครับข้อนี้72กับ120ถ้าใครท่องสูตรคูณเก่งๆเลยเนี่ย น่าจะเอา12หารได้เนาะ12อะไรได้72ครับ12 5เป็น60 12 6เป็น72ใช่ไหมครับ12อะไรได้120 12 10เป็น120 6กับ10เป็นเลขคู่สามารถเอาเลข2หารต่อได้ครับ2อะไรได้6 2 3 6 2อะไรได้10 2 5 10ขีดเส้นใต้2เส้นเลยครับเพราะอะไรครับหรมของเรา ตัวเลข3กับเลข5ไม่มีใครหารได้พร้อมกันทั้ง2ตัวจึงยุติการหารเลยเพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าอ๋อ a ซึ่งอะไรครับ a ซึ่งเป็นหรมนะครับของครูแป๊บข้อนี้นะคำตอบของเราก็คือเอา12ไปคูณ2ครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ24นั่นเองหมายความว่าอะไรครับถ้าเราเอาเลข24ไปหาร79และ127เราจะได้ว่าทุกตัวจะเหลือเศษ7เท่ากันไม่เชื่อลองหารดูก็ได้ โอเคนะครับ ต่อไปครับเสร็จภารกิจหาค่า a แล้วเราก็จะหาค่า b ต่อนะครับอ่านโจทย์ใหม่อีกรอบนึงครับสำหรับตัว b เนาะ b เป็นจำนวนนับ3หลักที่น้อยที่สุดเลยนะครับที่หารด้วยเลข3ตัวนี้แล้วเหลือเศษ3เท่ากัน ข้อนี้ถ้าเราสังเกตมันจะมี keyword ตรงคำว่าน้อยที่สุดใช่ไหมครับ น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ประเด็นตัวนี้ก็เลยแน่นอนว่าถ้าเราทำหรือพิจารณาเนี่ยข้อนี้ต้องเป็นครนแน่ๆนะครับ การหาครนเนี่ยจะมีวิธีการหาคล้ายๆกับหรมในส่วนหนึ่งถ้าเราเคยเรียนมาแล้ว แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าต้องเหลือเศษ3เท่ากันวิธีการเหลือเศษ3ของหรมกับครนจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะของครนเนี่ยเราจะหาครนทั่วๆไปปกติก่อนแล้วโจทย์อยากให้เหลือเศษ3เราถึงจะเอา3ไปบวกตอนท้าย จะไม่เหมือนกับหรมสังเกตไหมครับหรมครูแป๊บจะพาลบก่อนเห็นไหมลบก่อนแล้วนำตัวที่ได้เป็นคำตอบจากการลบมาหาหรมนี่คือหลักการ แต่ถ้าเป็นครนแล้วอยากให้เหลือเศษเท่ากันเนี่ยต้องเอาตัวเลข3ตัวนี้ครับไปหาครนก่อน หาได้เท่าไหร่แล้วเอาไปบวก3เข้าไปแล้วค่อยเอามาปู้ยี่ปู้ยำกระทำกันต่อ เพราะฉะนั้นข้อนี้อยากจะหาค่าของ b เหลือเกินนะครับเอา5เอา12นำ15ไปหาครนครับมองเห็นเลข5กับ15ลงท้ายด้วย5ใช่ไหมครูแป๊บก็เลยว่าเอ๊ะข้อนี้หาร12พร้อมกัน3ตัวเลขนี้หาเลขไหนหารพร้อมกันไม่ได้ครนบอกว่าให้อนุโลมให้เหลือสัก2ตัวแล้วหารได้เราก็ทำต่อได้ ข้อนี้เอา5หาร5ผลลัพธ์ได้1ครับ12หารไม่ได้ก็ดึงลงมาทั่วๆไป5 3 15ใช่ไหมครับผลลัพธ์ได้3จากนั้นจะเห็นว่าเลข12กับเลข3เนี่ยยังสามารถที่จะหารต่อได้ เลยเอาแม่3ครับหรือเลข3มาหารต่อ1เนี่ยชักลงมาเลยปกติแต่3 4 12 3 1เป็น3ขีดเส้นใต้2เส้นเลยครับข้อนี้ พอแล้วยุติแล้วแสดงว่าค่า b คือครนครับแต่ครนระวังนิดนึงครับว่าครนจะต้องเอาบริเวณพื้นที่ตัวเลขตั้งแต่ตัวเลขด้านหน้าจนถึงตัวที่อยู่ด้านหลังด้านล่างตัวนี้มาคูณกันให้เรียบเลยนะครับจะไม่เหมือนหรมที่จะเอาเฉพาะตัวหน้าและตัวหน้าตัวนั้นจะต้องหารทั้ง2 3พจน์นี้ลงตัวต่างกันแบบนี้นะแสดงว่าข้อนี้หรมของเราครนก็คืออะไรครับเอา5คูณ3คูณ1คูณ4คูณ1จริงๆไม่เขียนคูณ1ก็ได้เนาะ1คูณอะไรก็ได้จำนวนเดิมแต่ว่าอันนี้เพื่อความเข้าใจละเอียดครูแป๊บก็เลยให้เรามองเลยว่าเราต้องเอาเลขทุกตัวมาคูณกันโอเคนะครับตัวนี้นำ5ไปคูณกับ3เป็น15 15คูณอีก4ได้เท่าไหร่ครับ15 4เป็น60ถูกต้องไหมครับ เป็น60เป็น60โอเคไหมครับแต่ข้อนี้คำตอบของเราเป็น60ยังเป็นคำตอบที่เราจะเอาไปแทนค่าเลยไม่ได้ เราจะเอา3ไปบวกจะกลายเป็น63ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเพราะโจทย์ข้อนี้ได้มีการพูดถึงว่าตัว b จะต้องเป็นจำนวนนับ3หลัก ที่น้อยที่สุดเห็นไหมฮะ คำว่า3หลักก็คือแสดงว่า b ตัวแรกที่เป็น60เนี่ยมันเป็นเลข2หลักถ้าเราอยากได้เลข3หลักเราก็ต้องใช้พหุคูณของ60พูดง่ายก็คือ60จะต้องบวกไปอีกเท่าตัวหนึ่งครับก็คือบวกไปอีก60แสดงว่าคำตอบที่เราสนใจจริงๆเนี่ยคือ120ครับ และโจทย์ข้อนี้มีเศษ3ใช่ไหมครับอย่างที่ครูแป๊บบอกไว้คำตอบที่ได้อยากได้เศษ3เท่ากันจึงนำ3มาบวกตอนท้าย เพราะฉะนั้น b จริงๆแล้วข้อนี้นะ b จริงๆข้อนี้จะต้องตอบ123นั่นเอง โอเคไหมครับชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับโจทย์ต้องการเอาค่า b ลบค่า a ก็คือเอา123ลบกับ24ข้อนี้ไม่ต้องตั้งลบให้มันยากนะลูกนะวิธีการพิจารณาก็คือ23กับ24มันใกล้กันนะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันมากกว่าอยู่1แสดงว่าเรามองว่าหัก23ออกไปแล้วเหลือ1ก็คือเอา1ไปลบกับ100คำตอบจะได้99ใครงงก็ไปตั้งลบทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าใครไม่งงก็ข้อนี้ลบกันจะได้99จริงๆเลย เห็นไหมครับว่าตัวเลขพวกนี้บางตัวเขาเอามาหลอกเรา นะ123เนี่ยเอามาหลอกตรงที่เราจะหาค่า b นะครับแต่ว่าข้อนี้ก็ลบกันแล้วตอบ99ของจริงเลย สรุปนิดนึงครับถ้าหาหรมแล้วโจทย์ให้เหลือเศษเท่ากันวิธีการก็คืออะไรครับนำเอาตัวเลขที่เราต้องการให้เหลือเศษไปลบออกก่อนแล้วนำตัวผลลบที่ได้ไปหาหรมแล้วตอบ ส่วนถ้าเป็นครนอย่าเพิ่งลบ เอาตัวเลขทั้งหมดที่โจทย์ให้มาหาครนก่อนได้เท่าไหร่ได้สิ่งที่โจทย์ต้องการแล้วค่อยบวกตัวเศษที่โจทย์ต้องการด้วยเข้าไปนั่นเอง ข้อแตกต่างประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซับ แล้วเอาไปต้มยำนะครับแล้วก็ฝากติดตามครูแป๊บไว้ด้วยเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ